มาดู intro ครับนี่ใน key F เริ่มต้นด้วยสาย 5 ช่องที่ 3 สไลด์มาช่องที่ 5 ลงมาสาย 4 ช่องที่ 3 5 4 ซ้ำ1ครั้งสไลด์มา 7 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 5 สไลด์มา 7ท่านถอยลงมาสาย 2 ช่องที่ 6 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 5 สไลด์มา 7 ถอยมาช่องที่ 5จากนั้นเราลงมาสาย 2 ช่องที่ 15ครั้ง สายช่องที่ 13 2 ครั้ง 11 10 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 12 อีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 14 ขยับขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 10 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 12 ดัน 1 เสียง คลายลงมา โล่ชุดต่อมาครับสาย 4 ช่องที่ 10 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 11 สไลด์มา 13 ปรับช่องที่ 11 10 มาช่องที่ 13 ช่องที่ 8 10 8 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 10 9 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 10 9 10 แล้วลงมาสาย 3 ช่องที่ 10 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 8 สไลด์มา 10 สาย 5 ช่องที่ 10 12 ลงมาสาย 4 ช่องที่ 10 ทำอ่อนมา 2 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 10 สไลด์มา 12 สายช่องที่ 10 แล้วก็ซ้ำตัวเดิมครับ 10 12 10 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 11 สไลด์มา 13 11 10 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 12 ดัน 1 เสียง ลงมาสาย 2 ช่องที่ 11 13 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 10 มาดูโซโล่ชุดต่อมาครับสาย 4 ช่องที่ 5 สไลด์มา 7 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 5 7 5 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 7 สไลด์ถอยหลังครับมาช่องที่ 5 3 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 5 สไลด์มา 7 3 ช่องที่ 5 สาย 4 ช่องที่ 7 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 5ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 7 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 5 3 ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 5 ลงมาสาย 4 ช่องที่ 3 จากนั้นสไลด์มาช่องที่ 5 สไลด์มา 7 7 ถอยหลังมา 6 5 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 5 hammer on มา 7 กด off มาช่องที่ 5 hammer on ครั้ง off ช่องที่ 5 ถัดขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 5 hammer on มา 7 นั้นติดซ้ำตัวเดิม 7 7 5 ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 3มาดูโซโล่ชุดต่อมาครับทุกคนที่ส่งเปลี่ยนคีย์สาย 1 ช่องที่ 14การขึ้นเสียงคลายลงมาได้ขึ้นมาสาย 2 ที่ 15แล้วมาสาย 1 ช่องที่ 17 ด้านหนึ่งเสียง คลายลงมาปกติ แล้วถึงลง G